ตอนนี้ปูนสะดุดตากับโฆษณาเงินฝากดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีบัตรแรบบิท top up อีก สองร้อย บาทของ LH Bank มากเลยเพื่อนๆ ก็เลยลองสแกนดูสักหน่อย พออ่านรายละเอียดแล้ว รู้เลยว่าเขามีสิทธิประโยชน์จากแอปอีกเยอะแยะมากมาย วันนี้เลยมาแชร์วิธีการรับสิทธิพิเศษจากแอปจะเป็นยังไงไปดูกัน หนึ่ง. ดาวน์โหลดแอป LHBU สอง. เลือกออมทรัพย์ดิจิทัล หกเปอร์เซ็นต์และกรอกรายละเอียดให้ครบ และ สาม. เลือกช่องทางการยืนยันตัวตนตรงนี้สำหรับเราเลือกแบบยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์ บี ที เอส เพราะเราขึ้น บี ที เอส ประจำอยู่แล้ว สะดวกมากไม่ต้องไปที่สาขา สามารถยืนยันตัวตนที่เคาน์เตอร์ บี ที เอส สายสีเขียวทุกสถานี เท่านี้เอง สาม ขั้นตอนง่ายๆ เร็วมากใช้เวลาไม่นานเลย
เปิดบัญชีแล้วแค่ฝากเงินขั้นต่ำ สองพัน บาท เท่านี้เราก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมายจากแอป LHBU แล้ว
สิทธิ์แรกก็มาเลยทันทีเมื่อเปิดบัญชีสำเร็จ กดเข้าเมนูสิทธิพิเศษจะได้รับฟรี บัตรแรบบิทพร้อม top up เงินในบัตรอีก สองร้อย บาทสำหรับใช้ขึ้นรถ บี ที เอส หรือใช้จ่ายร้านค้าที่ร่วมรายการ และติดต่อรับได้ที่สถานี บี ที เอส หมอชิต สยาม อโศก อ่อนนุช ช่องนนทรีและ Rabbit Service Center พญาไทตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น บัตรนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษจาก LH Bank สำหรับลูกค้าใหม่ที่เปิดบัญชีเงินฝากดิจิทัล บี ยู Max หรือสมัครและเบิกใช้วงเงินสินเชื่อบุคคลก็รับได้เลย เกือบลืมบอกไป บัตรนี้ใช้หมดแล้วอย่าทิ้งนะ เพราะเติมเงินง่ายๆได้ที่แอป My Rabbit โดยเลือกชำระผ่านแอป LHBU หรือเติมเงินได้ที่เคาน์เตอร์ บี ที เอส ก็ได้สะดวกมากๆ ที่สำคัญแอป LHBU เนี่ยเขาใช้งานง่ายแล้วก็มีฟังก์ชันสร้างอวตารด้วย แทนตัวเราได้แบบ cute ๆเลย ใครยังไม่ได้โหลดห้ามพลาด สแกน คิว อาร์ Code แล้วโหลดได้เลย LHBU เพื่อนใหม่ที่รู้ใจ you แอปการเงินจาก LH Bank สะดวกไม่สะดุดสนุกกว่าที่เคย